ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬนะครับวันนี้ก็เพิ่งได้มาลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลังจากเมื่อวานเอ่อบ่ได้ลงพี่น้องยากนำงานเบิดเมื่อวานผมไปเขาวงเนาะยามกลางเว้นนะครับนี่คือบรรยากาศ ในวันอังคารที่เก้านะครับณเอ่อริมคลองข้างสาพันทั่วเพราะว่าผมเองก็มื้อนี้มาเจาะเลือดใหญ่ประจำปีที่โรงพยาบาลสวนพยอมนะครับก็รอพบคุณหมอตอนบ่ายนะครับก็ถือโอกาสได้มาลงคลิป เขาว่ามื้อนี้เป็นมื้อแตกบ้านเด้ครับผมออกไม่เดือนห้าครับตรงกับมื้อวันอังคารเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่ามันเขตมันขวางเนาะตามเพิ่นว่านะครับก็เลยมีพิธีแตกบ้านเนาะแต่ตั้งแต่คนสมัยเก่าแล้วก็ปัจจุบันนี้เขาเจ้าก็ยังเฮ็ดอยู่นะครับการแตกบ้านพี่น้องเบิ่งบรรยากาศริมคลองนะครับเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งครับ <laughs> บรรยากาศริมคลองนะครับมาเลยครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพาพี่พาน้อง <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศริมคลองนะครับนี่เขาเจ้ากระแตกบ้านที่กลุ่มหนึ่งนี่นะครับสิพาเอามาเบิ่งกลุ่มเอ่อพะเยเตี้ยนะครับนี่เขาเจ้ากระแตกบ้านนี่นี่นะครับมีการแตกบ้านเพิ่นว่าอันเพิ่นว่าอาจารย์บ๊อบบี้ทำพิธีให้แน่เฮ็ดให้แล้วละแตกแล้วละบ้านนะครับแตกบ้านแล้วเป็นหยังน้อนี่
โอ้ยมองนี่เย็นเย็น
โอ้ต้มไก่อูอูไก่เด้อ
เออ เออโอไก่
เย็นเย็นคักมอง
เอออันอันนี้ก็แตกบ้านบ่นี่
แตกครับ
แม่น
อันนี้อันนี้แตกเมือง
แตกบ้านเออ
กินปลาเย็น
แตกบ้าน
อันนี้แตกเมือง
แตกบ้านแตกเมืองเออมันเป็นประเพณีนะครับเป็นเอ่อสิ่งที่ต้องยึดไว้เนาะว่าในเลดบางหม่องเขาเขาก็ยังเฮ็ดพิธีแตกบ้านอยู่แถวชนบทแถวจตุทุ่งเขาหลวงนี่ประมาณนี้แถวฝั่งเมืองโนนสะอาดแถวบ้านโนนสะอาดเขาก็เฮ็ดพิธีแตกบ้านดิ
แม่นพวกฉันก็เคยแตกอยู่
นะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะ
ไปหากินข้าวปลาตัว
เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์คุณนายมือกลองครับนี่
เออคนนี้มือก่อน
เรื่องแตกบ้านผู้เพิ่นเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเอาสัมภาษณ์ได้แม่แต่ก่อนแตกบ้านเขาเฮ็ดจังไดแน่แม่
จ้า จ้า โอ้ก็พากันไปหากินข้าวปลาอยู่ปุ่นแล้วทงทงหน้าพุ่นละลูก
ตั้งแต่ก่อน
นี่ก็ทงหน้าตื้นพอปลาด้วยกัน
อืม
แม่นไปหากินข้าวปลาอยู่ทงหน้าเพราะว่ามันฮ้อน
อืม มันร้อนเนาะ
เออแม่นต้องเฮ็ดตามพิธีเพิ่น
อืม ครับ
พาแตกบ้านแตกเมืองไปหากินข้าวปลาอยู่ทงหน้าพุ่นล่ะ
อืมครับแนวผมก็มักผมก็มักมักพิธีหมู่นี้แหละเพราะว่า
จ้าจ้าจ้า
มันมักศึกษาเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าตามจริงอ่าพิธีแตกบ้านคนโบราณว่าถ้าออกไม่เดือนห้าตรงกับวันอังคารปีใดนี่ต้องแตกแต่ว่าส่วนออกไม่เดือนห้าปีใดที่บ่ตรงกับวันอังคารก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ครับเพิ่นว่ามันตามโบราณเพิ่นว่าเนาะมันสิมีเอ่ออาเพศมีห่ามียักษ์มาลงมาหยังเพิ่นว่าล่ะว่า
จ้าจ้าจ้าแม่นอยู่ค่ะ
แต่ว่าผมสิเว้าแต่ว่าผมสิเว้าในมุมวิทยาศาสตร์คือคนสมัยก่อนเขาเจ้าเฮ็ดแต่นาเนาะ
แม่น
หนุ่มสาวก็บ่ให้ลงกรุงเทพคือแต่กี้นี่ก่อนสิลงนานี่ช่วงเดือนสี่เดือนห้านี่ถ้าบ่มีเวียกหยังยามเที่ยงยามบ่ายนี่มักจะไปนั่งซุมแซวเว้ากันอยู่เอ่อบ้านผู้นั้นผู้นี้
จ้า
บาดนี้คำเว้าคำจาเนาะเว้ากันในหน้าร้อนเนาะบางเที่ยก็ผิดหูผิดหยังกันอาจจะวือใส่กัน
แม่นค่ะ
อาจจะให้เฮ็ดผิดพลานผิดกัน
จ้า
ก็เลยคนโบราณก็เลยต้องทำกลพากันไปแตกบ้าน
แม่น
เพื่อให้มันเย็น ก็คือมันร้อนนี่แหละครับก็ประมาณนี้
แม่น ค่ะ
เออกูโทรหา
แหละครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่เช้าแล้ว
ครับผม
พากันนั่งรถไปหากินข้าวปลาอยู่ทุ่งนาพุ่นแล้วค่ะ
อืม
แตกบ้านแตกเมืองไป
โทรถามข่าวถามข่าวก็บอกข่าวว่าอันไม่หน่อยตายแล้วน่ะ
ครับ อืมก็ประมาณนี้เนาะเป็นประเพณีแตกบ้าน
จ้า
ก็ได้ยินแต่ว่าแตกบ้านแต่ว่าผมก็ค้นคว้าอยู่เดะ
กูก็พัก
มักมักศึกษาแนวหมู่นี้แหม
ใส่ก็แตกเบียร์แตกเหล้า
เออบ่บ่เขาบ่ฮู้
เออ
กันมองย่ำกันซอยจุ
แม่นบ่ลูกว่าสมัยแต่กี้มันเป็นจั่งซี้
ลาบงัวขัวไก่
ครับ
จ้า
ครับ
เขาเจ้าว่าพากันแตกบ้านแตกเมืองไปกินข้าวทุ่งนาทุ่ง
อ้าวพอปีท้ายทำหนังอยู่นี่ล่ะ
อืม
หยังไปพุ่นล่ะไปชุมนุมกันเอาพี่เอาน้องไปไปกิน
เออต่อมาแตกเมืองแตกบ้านกันนี่
กันพุ่นล่ะ
ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
อาจารย์ได้ก็สงกรานต์แล้วเนื่องในนั้นเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้แม่นางอวยพรให้ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมในเด้อใกล้ฮอดเทศกาลสงกรานต์
จ้าก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะลูกเด้อขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ขอให้เจริญเจริญทุกคนร่ำร่ำรวยรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ
สาธุทุกคนบัดนี้สิพามาสัมภาษณ์มือกลองนี่มือกลองผู้เขาเจ้าว่าเจ้าสู้คักนี่เข้าสนามมวยว่าโสดนี่อืมมันเป็นจั่งใดก็แตกบ้านบ่สู่ฟังในแตกบ้าน
แตกบ้านก็ออกจากบ้านไปหากินข้าวป่ากินเหล้ากินเบียร์ไปหาหาปูหาปลานำทุ่งนำไร่นำนา
อืม อืม
อยู่บ้านมันร้อนไปหาความสุขทางบ่ให้ร้อนเดือดจิตใจนะคันอยู่บ้านมันสิผิดกัน
ประมาณนั้นเนาะ
เออคันอยู่นำกันมันก็ผิดกันที่ว่าก็ความร้อนมาคือมันมันร้อนหลายไหม
เออ คือกุศโลบายของคนโบราณว่าบ่อยากบ่อยากจะให้วือใส่กัน
บาง เออ เออ ครับความร้อนเอาเย็นมาคบคันคือว่ากินน้ำก็บ่กินน้ำแข็งใส่กินแจ่วแดงกินค่อยกินจั่งซี้แตกไปหาอยู่หากินตามทุ่งตามนาหาปูหาปลาบรรยากาศดี
โอ้ลมดีเดะมื้อนี้ ครับ
ทุกคนต้องดูแลเจ้าของคันยามร้อนก็อย่าเอาความร้อนใส่กันเอาแต่ความเย็นดีๆใส่กัน
เรา
ถูกต้อง ถูกต้อง
ขอให้มี
บักน้องยังบอกแม่ลงไปนอนน้ำใหญ่
ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดปรารถนาทุกอย่างแล้วเฮ็ดให้ดีๆของปีนั้นเรามีความสุขตลอดไปเราเฮ็ดจั่งซั้นคันไปซ่ากัน
แม่น
ผัวกับเมียได้ผิดกันก็คือว่าแตกแล้วเริ่มแตกแล้วความร้อนขึ้นมาแล้วเอาความเย็นมาใส่
เขาเขาอั่น เขาคือว่าผัวกับเมียผิดกันตั้งแต่ยามวัน เขาคือว่ายามคืนถูกกันอยู่เขาว่า
เอาตอนนี้ยามผัวเมียอยู่นำกันยามกลางคืนถูกบ่ยามวันบ่ถูกแล้วมันร้อนเดะ
คนตอนดิ
อ๋อ มันร้อน เออเนาะแม่น
คันคันคันกลางคืนมาก็เย็นเข้าหากันได้อยู่
ประมาณนั้นแม่น
คันคันร้อนเข้าใกล้กันบ่ได้แล้วบัดนี้
โอ้เนาะ
อืม นี่ล่ะ
เขาก็อยู่ห้องแอร์ตัว
เออ
เอาผู้
สำคัญคือบ่มีเงินเสียค่าไฟบัดนี้ปัญหา
เออผู้มีแอร์ได้ติเสียงใดบัดนี้เอา
อืมนอนซานก็นอนบ่ได้ซุมื้อต้นไม้มันก็บ่มีแล้วร้อนขึ้นเนาะ
เออลองเบิ่งแล้วครับ เห็นบ่ลมช่วยเกศาลมพัดมาชื่นใจถ้าอยู่บ้านอยู่มันร้อนอกร้อนใจถ้าอยู่กลางป่ากลางไพรก็เย็นสบ
อืม
แอร์บ่ใส่แล้ว
ายเห็นไหมว่าลมพัด
แก้วเดียว
อืม
บรรยากาศลมช่วยเห็นบ่ย่างไปลมใบไม้ปลิวเบิ่น
แตกบ้านพี่น้องเอ้ย
เอา
พากันกินน้ำบักตูม
อ่าเฮ็ดแตกทุกมื้อแล้วแตกมื้อเดียวพอแล้ว
น้ำบักตูมมีฟอง
กินน้ำทุบเลย
บ่มีหยังดอกพี่น้องเพราะว่าก็ถือ เอ่อ โอกาสมาพบปะกันเนาะเพราะว่าช่วงสงกรานต์พวกผมคือก็ก็จะบ่ได้อยู่ เพราะว่าตัวผมเองก็จะจะมีงานกับวันที่สิบสองนะครับเอ่อมีงานมวยของวันนิมิตจัดอยู่บ้านสำโรงอาจสามารถยามยามกลางคืนแล้วก็วันที่สิบสามผมคือก็จะอยู่วัดวิมลนิวาสงานสงกรานต์เสาหาเบิดมื้อ
กินเหล้าแล้วกินเบียร์
แล้วก็สิบสี่ผมก็จะไปเขาวงยามเว้น สิบห้า ผมก็จะไปหนองบัวลำภูยามกลางคืนนะครับก็เลยถือโอกาสมาพบปะกันก่อนสงกรานต์บ่แน่เด้ตอนนั้นว่าหลังจากผมกลับจากโรงพยาบาลอาจจะเล่นน้ำโซ่พี่โซ่น้องก็ก็ได้เดิเออมันฮ้อนเนาะ
อืม อัน ที่บอกมาก็คือการแตกบ้านนี่น่ะไปงานน่ะ
เออแตกบ้านแตกคือกัน
<laughs> แตกบ้านไปหาบ้านอื่นบ่บ้านเจ้าของ
อืม
หาม่วนหาซื่นนำบรรยากาศหมู่บ้านต่าง
มึงบ่ลิ้นบ่นี่
หนึ่งบนหนึ่งตำบลหนึ่งเมีย
อืม
ๆแม่น
นี่คือกระเจ้าพากัน
<laughs>
คือคือกระเจ้าพากันอ่าเอาอนุรักษ์น้ำสมุนไพรน้ำบักตูมเพิ่นว่า
อืม
แต่น้ำบักตูมสูตรใหม่ที่สูตรมีฟองพี่น้อง
อืมอ๋อ
แต่ผมก็บ่กินน้ำเพิ่นหรอกเพราะว่ามันคนบ่มักแนวบ่นี่แต่ว่าก็โดนๆถ้าคิดอยากคือก็กินอยู่จนว่าพ่อใหญ่เตี้ยให้นำผมแล้วบ่เคยเห็นผมกินน้ำบักตูมมื้อหนึง
ว้าย
เอาก็เห็นก็ก็คืออยากกินจังซั่นล่ะแต่ว่าก็มื้อเดียวในในก็ในรอบห้าปีดอก
กินมาเด้อกินน้ำบักตูม
เออน้ำบักตูมก็ประมาณนั้นล่ะครับผมอาจารย์ใดก็ขอฝากคลิปนี่นะพี่น้องเด้อเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับช่อง YouTube ของผมนะครับทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬนะครับขอฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะได้บ่พลาดในการลงคลิปช่องของผมนี่จะมีหลากหลายให้เบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นคลิปตลกธรรมดาธรรมดาธรรมดานะครับธรรมดามีหยังกะจะลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ กินน้ำบักตูมก่อนวันนี้โอ้ยบ่กินดอกรอพบหมอครับ